Hello, it's me.
โอ้ shit ไปแล้ว เอาโอเค
マジ？
อ่า <laughs> Hello แอม อืม <laughs> ตกใจอะสิ ไหนอะ ไม่เลย อ่า นั่นไงว่าแล้ว
Hello, motherfucker.
ไปไหนไปไหน หนีไม่พ้นหรอก เอาติด <laughs> เอาไม่ติด เออเอา <laughs> เอาทำไมอ่ะจับไม่ได้ เอ๊ะ จะไปไหนเอาติด เอา <laughs> เออจำได้เมื่อกี้ สวย <laughs> เอาเอาเอา เอา อ่ะ เงียบมันเก็บได้แล้วมั้ง
はあ。
เก็บได้แล้วเรียบร้อย
はやてのごとく。
คือ stamina หมดชิบหาย
Hello, motherfucker.
เข้าประตูบานนั้นมาแล้วมาแล้ว ทางไหนต่อ นี่ยินแช่ยินแช่ ทำอะไรของมันนะ ทำอะไรของมันวะ ทันไป สตามิน่าหมด หรือทัน อยู่ตรงไหนไปแล้วไปแล้ว วิ่งตามมาปะ เฮ้ยไม่เห็น เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้โห โอ้กด เรียบร้อยกดตะคิวไม่ได้ตีกดตะคิวไม่ทัน ไม่เป็นไร ยังไงเราก็ช่วยเพื่อนร่วมทีมไว้แล้ว ที่ที่อันตรายคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด <laughs> ถ้าโดนจับมานะ <laughs> ถ้าโดนจับมานะเฮ้ยแพ็คคู่บอกเลย เอาไปตรงนู้นไปตรงนู้นเชี่ยไอ้ตอนกลางคืนด้วยโอ้โห เนียนเนียนเลยวะเนียนเลยวะ เอาไม่นั่งนั่งตรงเอาไม่หรอกอยู่ตรงนี้แหละเอ้ยเอ้ยเอ้ย เออนึกว่าจะนั่งอยู่นานๆเฮ้ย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  แน่อยู่ข้างบนแน่ๆกดจับยับเลย เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อย่าอยู่กับที่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดิ มับเขาให้ เออวิ่งไป ชิบหายเฮ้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 ยแกติดติดติดเฮ้ยโอ้โห เอ้ยติด โอ้โหว่าจะผ่านมาตรงนี้ปุ๊บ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 ติดตรงนี้ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วเออ เดี๋ยวตาหน้าเจอแน่เกรียนเกรียนบอกเลย อ้าวผู้ล่ามาจัดมา อ้าวอะไรอยู่ไหนกันนะ อ้าวล่ะฉันรู้แล้วล่ะคนหนึ่ง มันเป็นที่ที่ฉันซ่อนประจำ ฮ่าฮ่าฮ่า จ๊ะเอ๋นี่ไงโอ้โห ไม่นายจะหนีไปไหน stamina นายน่ะมันไม่พอหรอกบอกให้ เอ้าเยอะ skill ออกมาด้วยเร็วน่ะ ต้นไม้ก็คงไม่ได้ ดูดิแปลงร่างเป็นอะไรได้บ้าง ต้นไม้เหรอ จะเนียนไหมวะ อ๋ออยู่ตรงนี้ดิจะโดนจับแน่ๆไม่รู้จะแปลงร่างเป็นอะไรแล้วอะตอนนี้ เฮ้ย เอ้ยใจได้ใจได้เฮ้ย เอาเพื่อนเราโดนไล่เหรอเมื่อกี้ ความมั่นใจ เฮ้ยโอ้โห ไม่ <coughs> เป็นไร ชนะใจอยู่แล้วเฮ้ย อ่าเช็ด ก็เลยจับไม่ทันอยู่แล้วไม่ทันอยู่แล้ว กดหายตัว เฮ้ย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  เนียนที่เดิมที่เดิมเออต้นไม้ อย่ามากด skill มั่วแถวนี้นะ อย่ามากด skill มั่วแถวนี้นะโอ้โหบอกแล้วชนะใสๆโธ่ <coughs> ใสๆ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โคตรเกรียน <laughs> โอ้โห เจ้าโคตรเกรียน เฮ้ย โคตรเกรียนโอ้โห เอ้าโดนจับไปแล้วคนหนึ่ง เออ easy เออโอเคอย่างเงี้ยแหละ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ขึ้นหลังคาแน่ ขึ้นข้างบนแน่ๆ stamina หมด stamina หมดเฮ้ย ตรงนี้มันขึ้นไม่ได้ใช่ปะ เฮ้ยเหมือนมาตรงนี้ว่ะ อยู่ข้างบนปะน่ะใช่ปะน่ะ เฮ้ย
Hello, it's me.
โอ้ shit ไปแล้ว อ่า ใช่แน่ๆไม่อ่า เอ็งเนียนได้ไม่นานหรอกเอ็งเนียนได้ไม่นานหรอกบอกเลย <laughs> เอ็งเนียนได้ไม่นานหรอกบอกเลย อ้าว
Hello there.
ข้างบนสินะอะ บอกแล้วเอ็งเนียนได้ไม่นานหรอก <laughs> เจอแล้ว <laughs> เรียบร้อย ไม่นี้ไม่เนียนแน่อะอะมา เอ้ยตรงนี้ตรงนี้ อ่ะไม่แปลงร่างเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่แต่คิดเศร้าอ่ะเราอ่ะฮะ ดูตาดิง่วงนอนตลอดเวลา ชแวบขึ้นมาดูหน่อย เงียบๆสิสายุโธ่ อ๋ออันแน่ เห็นเนาะไม่เห็นโอเคไม่เห็นไม่เห็นเราไม่เห็นเรา เฉีย เห็นปะล่ะเห็นว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย แม่แม่ อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะ เออเรียบร้อยเก็บ หายตัวดิ ตัวอะไรก็ โคตรเก่ง ฮันเน่ฮันเน่ ฮันเน่ เห็นยังเห็นยังนะเฮ้ยน่าจะเห็น ยัง มาแน่ เอ้ยไม่มา <laughs> โอ้ easy เอาละฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวก็มาเจอกันอีกทีนะครับงั้นฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าบาย